สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ นกต่อนะครับ ลูกป่าร้อยเลยครับ สัก3ตัวครับ นี่ตัวแรกครับ ดูลายครับ ดูแข้งครับ ดูลักษณะ กุกเดียวครับตัวนี้ นกอายุ2ปีขึ้นทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ ดูลายครับ ตัวนี้กุกเดียวครับ ตัวนี้เสียงดีครับ ขันลงกุกกระแทกดีนะครับ ตัวนี้ ตัวที่2นี่2กุกครับ นี่ครับลายดูแข้งดูขาครับ อายุ2ปีแล้วนะครับ เป็นนกต่อเล่นได้เลยครับเฉลยเยอะอยู่ครับ นี่ครับ ดูลวดลายครับ ตัวนี้2กุกครับ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ ตัวนี้กุกเดียวครับ ตัวที่3นี่ครับ ดูลาย นี่ก็2ปีขึ้นแล้วนะครับ เป็นนกต่ออาชีพเลยนะครับ เพราะว่าลุงแกก็เล่นของแกทุกวัน แต่พอดีว่าผมเอาเดินทางมา อาจจะมีหลบบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นลูกป่า นี่ครับ ตัวนี้กุกเดียวครับ ส่วนตัวนี้นก กุกเดียวเหมือนกันครับ นกฟังครับตัวนี้ ยังไม่เป็นนกต่อ เริ่มจะเล่นคนครับ เจ้าตัวนี้ กุกเดียวเสียงกลมๆครับ นกนิ่งแล้วนะครับ ไม่ตื่นนะครับ แต่อาจจะกลัวกล้องนิดหน่อย ส่วนเจ้าตัวนี้นี่เล่นคนแล้วนะครับ ตัวนี้ หลิวเฟือง คูเก่งครับ ขันเก่งทั้งวัน อายุดีนะครับ นี่ครับ ดูลาย ดูห่าง รักษาห่างดีมากครับ เจ้าตัวนี้ ห่างไม่มีแตกมีหักเลยครับ นะครับ นกนิ่งๆนะครับ ลูกป่านะครับ ลูกป่าร้อย เอา จะแปลกหน้าผมหน่อยครับตัวนี้ นี่ครับดูชมลีลาครับ ตัวนี้เล่นคนนะครับ เลี้ยงไว้ฟังอะไรเงี้ยครับ เหมาะสำหรับแขวนไว้หน้าบ้าน ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ